ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับผม สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับพี่ผม T.Monster Tvคุงนะครับวันนี้จะมารีวิวคูกะร่าง Amazing นะครับผม ก็จะเป็นร่างนี้นะครับนะก็สลับคลิปรีวิวนะครับนะเพิ่งว่างมาทำนะครับ <laughs> ทำต่อกันเลยนะฮะคูไก่ไม่จบเลยนะครับนะ ก็ร่างนี้เป็นสายอะไรดูซิ ดูสายก่อนนะครับเป็น semi range นะครับสายระยะกลางนะครับนะแต่ว่าตัวไม่เหมือนระยะกลางเลย <laughs> นะครับ โอเคก็เหมือนเดิมนะครับนะอย่างแรกก็เอาใส่โทเทมเอามาไหนเยอะเฉยนะครับนะ test แบบไม่มีของก่อนนะครับนะ มาเริ่มกันเลยเดี๋ยวเรามาเสกบอสก่อนนะครับนะตอนนี้มันปรับมาใหม่นะเราสามารถเสกบอสหรือว่าเสกมอนได้นะครับ ก็ให้เรากดเรียกบอสแล้วกันนะเอาไม่มีสายแล้วกันนะเอา test ง่ายๆแล้วก็ i level เอาไหม เอา i level ด้วยเอาระดับกลางๆแล้วกัน นี่นะครับก็จะมีบอสออกมาซึ่งเป็นตัวเรานะครับนะ <laughs> นะครับ i level 2นะครับ1หรือ2 2นะครับนะเท่ากับเราอ่ะนะครับนะ โอเคก็นะครับนะเรามาเริ่มที่ตีปกติเหมือนเดิม ปึ๊บตีปกติ damage อยู่ที่เท่าไหร่ ปึ๊บ143นะครับนะเบา ก็ยังไม่ใส่ของนะก็เลยเบาหน่อยนะครับขวาล่ะ เหมือนต่อยอะไรสักอย่างนะครับนะ ปึ๊บปึ๊บ เหมือนออกมาช้า ปึ๊บปึ๊บ <laughs> มี delay แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนเห็น delay อย่างนี้ก็แสดงว่าผมน่าจะแบบเนี่ยแหละนะครับนะดู ping ผมก่อน <laughs> ดู ping ผมก่อนนะครับ ping ตั้ง600เอาจากไหนเนี่ย อินเทอร์เน็ตผมก็ปกตินะแต่ว่า ping มันมาจากไหนไม่รู้นะครับนะก็ test ตามนี้แล้วกันนะครับนะ ขวาตุ๊บ damage ที่200เนี่ยประมาณนี้นะครับนะ หรือว่ามันมากกว่านี้วะ มีติดแบบ damage dot นิดนึงหรือเปล่า เนี่ย damage ไฟฟ้ามีช็อตไหมน่าจะเป็น damage ช็อตนะครับนะอยู่ที่570นะครับนะนี่ต่อยแบบนี้แล้วก็มี damage ไฟฟ้าลงหัวประมาณนี้นะครับนะแล้วก็มี damage เหมือน damage ช็อตอะประมาณนั้นนะครับ ต่อมาเป็น skill E นะครับนะไม่ต้องกด combo อะไรแล้วนะครับนะตั้งแต่ร่างอะไรนะ Rising ขึ้นมาไม่ต้องกด combo อะไรเลยนะครับนะก็สบายขึ้นเยอะนะ ก็ให้เรา skill E ไปปึ๊บ damage อยู่ที่800นะครับนะ860นะครับอีกรอบนึง ปื้มเป็นการรี mana ในตัวด้วยนะก็ดีเหมือนกันนะครับนะ ที่ขวามีไหม มี combo นะครับที่ขวาแล้วก็ E เอาไม่ทัน เอา เอาใหม่คลิกขวาปึ๊บปึ๊บแล้วก็ E กด E แล้วนะ ก็ขึ้นมา 1,400 น่าจะโดน damage ตะกี้นะครับเดี๋ยวลองใหม่ ปึ๊บแล้วก็ E ทันไหมเหมือนไม่ทัน 1,400 เลยเหรอ อ่ะเอาใหม่นะ skill E แบบไม่กดแล้วกันนะ หรือว่ามันไม่โดนเดี๋ยวลองใหม่นะครับนะ มันไม่มีระยะอยู่อ่ะ เนี่ยทำไม800อ่ะถ้าคลิกขวาล่ะอ่ะคลิกขวา อันนี้คลิกขวานะ แล้วก็ E โอ้เหมือนคลิกขวามันจะแรงกว่ามั้งครับนะ หรือผมคิดไปเองหรือเปล่า <laughs> อันนี้ตีไม่เอามันโดน damage นี่นี่หว่าเดี๋ยวผมจะลองใหม่ คลิกขวา ปึ๊บปึ๊บ delay หน่อยนะครับนะเพราะว่า <laughs> ping เยอะ อ่ะเท่ากันนั่นแหละนะครับนะแต่อ้าวไม่เท่าหรือเปล่าวะ เอาลองใหม่ตีปกติแล้วก็ E ปึ๊บ อ่ะคลิกขวาเหมือนจะแรงกว่านิดนึงนะเหมือนมี damage ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมา อ่ะ E เอามานะ <laughs> มานะหมดเอาเข้าไปตีเอา mana ก่อนนะครับนะ อ่ะ ขวา ปึ๊บ แล้วก็ E ตูมเนี่ยเหมือนคลิกขวามันจะแรงกว่านะผมคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันรู้สึกว่าแรงกว่าอ่ะประมาณนี้นะครับนะ1,000 กว่าอ่ะ QR เป็น Rider Kick นะครับนะ แบบดู <laughs> ถีบคู่อะนะครับนะเหมือนในซีรีส์เลยนะ ก็คือ Rider Kick แบบลูกถีบคู่ปี๊บตูม damage อยู่ที่ 1,700 นะครับ อ่ะที่ขวามี อันอื่นไหม อ่ะ mana ไม่พออีก เอาได้อยู่นี่หว่าโอ้ 2,000 เดี๋ยวเราขอรี mana ก่อน นี่แหละนะครับนะข้อเสียของตัวนี้คือรี mana ไม่ค่อยพอนะครับนะนั่นแหละเลยอยู่ในระยะกลางนะครับ แล้วก็ ที่ขวามีใหม่ไหม ขวาแล้วก็ ตู้ม damage 1,800นะครับนะก็น่าจะเท่าๆกันแหละนะ 1,800 เท่ากันเลยนะครับ skill C ก็ไม่มีอะไรนะครับนะอ่ะต่อมาเป็น skill V ปุ๊บ จะเป็นการแบบสับตีนแตก <laughs> แล้วก็ Rider Kick นะครับนะเหมือนตอนแบบวิ่งอ่ะนะครับนะมันเหมือนจะติดไฟได้ด้วยนะมอนโดน damage ด้วยนะครับนะอ่ะเอาใหม่นะ เดี๋ยวรี mana ก่อน ปึ๊บ mana ไม่พอใช้ mana เยอะนะจริงอ่ะ ulti ปึ๊บ ครับนะเนี่ยนะครับโดน damage ด้วยแล้วก็ Rider Kick ตู้ม อยู่ที่ 1,800นะครับนะ ประมาณนี้ ที่ขวาไม่น่ามีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดไม่มีที่ขวานะครับนะ ปึ๊บปึ๊บ ขวา ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ V ก็แบบเดิมนะครับนะ นี่ประมาณนี้นะครับโอเคต่อมาไปจัดเกียร์เป็นเซตกันเลยแล้วกันนะครับนะสำหรับคูกะร่างนี้นะถ้าเกิดใครอยากเล่นก็เล่นเซตนี้ได้นะครับเข็มขัดก็ของคูกะนะครับนะ นี่ ต่อมาก็ส่วนหัวตอนนี้ถ้าเกิดใครไม่มีของโคนอสนะครับนะโคนอสก็จะเป็นอันนี้นะครับนะก็สามารถใช้อันอื่นได้นะอย่างเช่น หัวแบงค์ไรเดอร์นะครับนะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นนันนี้ หาก่อน หาไม่เจอ หัวแบงค์อยู่ไหนนี่นะครับนะบวก10 all stat อันนี้ก็ใช้ได้นะครับนะ หรือว่าจะใส่อันอื่นก็ได้นะอันที่บวก stat อะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใส่ของพวกริวคีก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับนะ แต่ถ้าเกิดแนะนำก็เนี่ยแหละหัวของแบงค์ไรเดอร์นะครับนะไม่ก็อันนี้นะครับนะของโคนอสนะครับนะอันนี้เป็นเกียร์ถาวรนะครับทุกคนสามารถหาได้นะครับนะไปตีโคนอสหาได้นะครับนี่นะ ต่อมาโทเทมนะผมเปลี่ยนนะครับนะโทเทมเราสามารถเลือกใส่ได้2อย่างนะครับนะอย่างแรกก็จะเป็นของ e x นะครับนะอันนี้ เน้นติด cri นะอันนี้นะครับนะต่อมาก็จะเป็นของ อากิโตะนะครับนะนี่นะครับนะก็จะทำ damage เพิ่มเติมได้นะครับนะของอากิโตะนะครับนะ ไม่ค่อยแนะนำใส่ของเบลดเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่ามันกิน mana นะก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ใส่นะครับนะแนะนำแค่2อย่างนะก็คือของ e x แล้วก็ของอากิโตะนะครับนะ ลืมใส่ฉายา <laughs> ผมลืมใส่ฉายานะถ้าเกิดอยากได้ damage skill แรงๆก็ใส่ฉายาของบิวแล้วกันนะครับนะได้25 DEX นะครับนะก็คือจะ damage แรงขึ้นนะครับนะ skill อ่ะ เริ่มกันเลยตีปกติอยู่ที่800นะครับนะใส่ของบิวเข้ามา นี่800นะ882ประมาณนี้ที่ขวาล่ะ ปึ๊บปึ๊บ อยู่ที่ 3,000 เลยเหรอ 3,500 <laughs> เลยเหรอเหมือนมี damage ช็อตอะนะครับมันเลยแรงอ่ะเนี่ยมี damage ช็อตเพิ่มอ่ะโอ้โหขึ้นมา 3,500 <laughs> โคตรแรงนะครับที่ขวาได้นะที่ขวาเหมือนเป็นการี mana ด้วยมั้งหรือเปล่า อ่ะนะครับมันก็คลิกขวาเอาไว้รี mana ได้นะครับ โอเคต่อมาก็กด skill E นะครับนะแบบปกติ ปึ๊บชาร์จอยู่ที่ 6,700 นะครับนะเดี๋ยวผมลองคลิกขวาดูนะ ตีปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ E ได้ไหม เอาติด cri ซะงั้น <laughs> ถ้าเกิดติด cri ก็จะแรงหน่อยอะนะครับนะแล้วก็ E ปึ๊บ ตูมขึ้นมา 8,500 นะเหมือนโดน damage ตะกี้นิดนึงอะนะครับ มัน delay อะเพราะว่าผมแบบตอนนี้ <laughs> เน็ตผมก็ปกตินะแต่แบบมันขึ้น ping อะไรไม่รู้ของมันนะครับนะเกมอะ ผมจะลอง ให้ดูปึ๊บโดนเองอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะมันยากนะคลิกขวา <laughs> ประมาณนี้โอเคต่อมาเป็น skill R เลยแล้วกันนะครับ skill R ก็จะเป็น Rider Kick ตู้มอยู่ที่ 9,300 โอ้โหก็แรงใช้ได้นะ รี mana ป่ะ รี mana ต้องตีนี่ป่ะ กดฮิวไม่ได้นะต้องตีนะครับนะถึง mana ขึ้น หรือขี้ขวาก็ได้ ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ โอเคต่อมาเป็นอีกรอบอีกรอบหนึ่งนะครับ skill R นะ ปึ๊บ อู้มอยู่ที่ 9,300 นะครับนะ ต่อมาเป็น skill V ปึ๊บ damage ปู 9,500 แล้วทำไมมันเบา <laughs> ทำไมมันเบากว่า skill R วะ ไม่เข้าใจ เลยลองใหม่นะครับนะรี mana ก่อนใช้ mana เยอะมากโอ้โหโคตรเยอะ 1,500 <laughs> มันอยู่ที่โทเทมด้วยถ้าเกิดเราใส่โทเทมที่แบบได้ mana เยอะนะครับนะมันก็ได้มันต้องใช้ mana เยอะตามไปด้วยนะ เอาใหม่นะ UV ปึ๊บนี่ damage โดยรวมโอ้ หมื่นนะครับประมาณหมื่นนะประมาณนี้แหละนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครมี perk ก็แรงกว่านี้นะครับนะเดี๋ยวลอง perk ให้ดูด้วยนะครับ เผื่อคนอยากใช้ เดี๋ยวเรามาดู damage ulti กันนะครับนะเดี๋ยวผมเปิด perk ให้ดูนะแล้วก็ damage ulti เลยแล้วกัน นะครับแล้วก็ V ปึ๊บ damage เท่าไหร่ โอ้ อยู่ที่ 15,000 <laughs> ขึ้นมาประมาณ 5,000 นะครับนะ damage skill อื่นก็แรงขึ้นตามไปด้วยนะครับนะ เพราะว่าอันนี้มันบวก damage skill เนาะ mana ไม่พอเนี่ยนะครับนะปัญหาของตัวนี้คือ mana ไม่ค่อยพอนะครับนะก็เลยผมจัด tier ให้อยู่ในระดับกลางแหละนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับนะตัวนี้ ข้อเสียคือ mana มันรียากนะครับต้องมากดตีหรือว่าต้องใช้ skill E ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับการมารีวิวคูกะ Amazing นะครับนะสำหรับตัวนี้ก็แนะนำเล่นได้นะครับนะแต่ว่า <laughs> มันอยู่กลางๆนะครับนะมันข้อเสียคือรี mana ยากนะครับนะแต่ว่า damage ก็แรงนะครับถ้าเกิดเราจัดเซตให้มันดีๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับนะแล้วตอนนี้ผมก็เปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับสมาชิกก็จะมี Discord ให้สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามอะไรก็ได้นะครับหรือว่าติดตามข่าวสารของเกมได้เหมือนกันนะครับ ก็เริ่มต้นที่เดือนละ20 บาทนะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องนะครับสำหรับสมาชิกนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับซิวไปจ้า